You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.
เยอะๆ <coughs> โอ้ยเปิดมาไอเลยชิบหายเดี๋ยวโอเค วันนี้จะมาสอนเล่น Rov Ryoma นะครับเนื่องจากว่ามีคนบอกว่าอยากเห็นพี่เล่น Rov Ryoma โอเคถ้าอยากเห็นก็แปลว่าพี่ต้องสอนใช่ไหมมาปกติก็สอนทุกคลิปอยู่แล้ววันนี้สอนละเอียดหน่อยแล้วกันถ้าอยากเห็นนะครับ เล่นยังไง Rov Ryoma ยุคนี้เล่นยากอยู่นะชิบหายแล้ว ฟันหนึ่งทียังไงมี skill หนึ่งกระโดดออกใส่หน้ามันไปหนึ่งทีต่อเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผม เฮ้ยเอ้าเฮ้ยผมมัวแต่คุยไม่ได้ดูแผนที่โทษที มาแล้ว ชึบชึบรอเขาออกห่างก่อน ปึ้มนี่ไงจะได้ stun โดนแรงๆ ได้ไหมไม่ได้หรอกต้นเกมเฮ้ยแต่มันกลับมาวะแต่โอมาเราก็มาแล้วเหมือนกันเอาไง เทฟิตมา ใจเย็นเพื่อน ได้ไหมได้ไหม ถ้าเขาต่อผมได้เลยเนี่ยมันจะตายแล้วเนี่ย ผมแทงให้ชึบ stun EQ สวยโอมาเอา EQ มาเหรอวะ <laughs> ปึ๊บไม่ได้หรอกถึกไปนิดนึงโอเคสวย ประมาณนี้นะครับ คิวเลนมานะออกเลยชึบ เมื่อกี้ผมเห็นเขามาพอดีเหมือนกัน ตัวมัน ผมใส่เป็น rune คีมานิดนึงนะครับไม่ใช่ rune คี rune rate ให้มันมีโอกาสติดคีนิดนึงเวลาฟันปาดไปเนี่ย passive มันเท่าสมมติติดคีมันจะแรงมากนะครับผมบวกกับ นั่นแหละมันแรงอะแหละคือมันแรงอยู่แล้วมันแรงของมันอยู่แล้วไม่ได้บวกอะไรทั้งนั้น <laughs> โอเค ตอนที่ศัตรูอยู่ใกล้เนี่ยถ้าสมมุติต้องการ damage ก็แทงไปเลยแต่ถ้าต้องการ stun เนี่ย ค่อยค่อยแทงตอนเขาออกห่างก็ได้ฮะมันจะได้ stun เนาะที่ผมต้องการ stun ตีมี่เนี่ยเพราะว่าเลือดเขาเยอะนะครับถ้าสมมุติผมไปแทงเอา damage เฉยๆเนี่ยเขาหนีได้นะก็เลยต้องการ stun ครับเลยไม่ค่อยจะแทงเท่าไหร่เลยจะแบบ รอเขาออกทีนึงแทงทีนึงมันอะไรประมาณนี้นะ แล้วเดินดูมาดูกลางได้นะครับ คือเวลาที่เราเคลียร์ creep บนเสร็จอะเราเดินมาดูกลางได้ ชึบหลบได้อะแน่อะโถ พยายามอย่าให้ creep เข้าป้อมนะเข้าตัวสองตัวไม่เป็นไรเนี่ยตัวนี้เข้าละ พยายามอย่าให้ creep เข้าป้อมนะครับเพราะเราจะได้เงินน้อยลงนะครับเข้าระยะป้อมเนาะ เนี่ยพอเราเคลียร์เสร็จปุ๊บเราสามารถไป gank ได้ถ้าสมมุติว่าเราคิดแบบว่าตรงกลางมีคนแหลมเนี่ยแต่ถ้าตรงกลางไม่มีคนแหลมเราก็ไม่ต้องไปนะครับเราก็ เนี่ยยืนรอแบบตรงกลางเนี่ยมันไม่มีใครเลยผมก็ไม่ไปเวลาไป gank ไป gank แค่ตรงกลางนะครับ อย่าไป gank ถ้าจะไป gank ล่างก็ต้องวิ่งเร็วหน่อยชิบหายเอ้ยโดดเบ้า <laughs> ทำอะไรเพื่อนขอแทงเอาเลือดหน่อยนี่ไง <laughs> เลือดเด้งมานิดนึงได้อยู่อย่างเงี้ยเดินไปเลยเนี่ยแรดแหลมแล้วเราก็เดินไปกลางเลยเราเคลียร์คลิปเสร็จพอดี ทันปะวะ เอ้ามันเข้าพุ่มฝั่งนั้นไปแล้วเดี๋ยวเพื่อนมันออกมาเรารอก่อนเรารอก่อน จะเจาะเกาะละเฮ้ยออกมาแล้วโดดตึ๊บไม่ต้องแทงเขาอยู่ใกล้เราแทง ulti แทนนี่อย่างนี้ประมาณนี้ เมื่อกี้เขาอยู่ใกล้เรานะครับผมก็เลยไม่แทงเพราะแทงไปก็ไม่ stun อยู่ดีผมแทง ulti แทนเลยถ้าเขาอยู่ใกล้แล้วพอเวลาเขาออกจากระยะ ulti เราไป ulti เราหมดพอดีเราค่อยแทงสองก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วเมื่อกี้มันตายพอดีไง เนี่ยเห็นป่ะเราเคลียร์เสร็จปุ๊บเราเดินมาได้เราก็กลับมาเลนทันถ้าสมมุติเรา gank ได้ไวอ่ะแต่ถ้าสมมุติแบบเรา gank ปุ๊บเราอยู่นานๆเงี้ยเราศัตรูอยู่นานเราก็ต้องฆ่าใช้เวลาฆ่านานเงี้ยมันก็จะ gank ยากหน่อย buff มังกรเล็กนี่ถ้าเอามาได้ก็ดีนะครับเพราะว่าตอนไม่ได้สู้เนี่ยมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น พอเราวิ่งเร็วขึ้นเราสามารถไป gank เดี๋ยวโอเคได้นี่ก็เซฟิจาราได้ พอเราวิ่งเร็วขึ้นเนี่ยบอตอนไม่ได้สู้เราก็เดินไป gank ง่ายขึ้นไงเราจะไปได้ไกลขึ้นนิดนึง เดี๋ยวจะมาดูวิธีการใช้แล้วกันนะ เจอกับเซฟิสสู้ตรงๆสู้ไม่ไหวแน่นอนอยู่แล้วเราต้องสู้แบบค่อยๆตอดเขาทีตอดเขาทีนะครับสู้ตรงๆสู้ยากเนี่ยอย่างเงี้ยโดนแล้วเนี่ย ทันปะวะ เขาต้องเดินมากลางดิผมมี buff มังกรเล็กเนี่ยผมกล้าวิ่ง เนี่ยมันวิ่งเร็วแล้ว ทันปะทันปะ แรด เฮ้ยได้บัตรสวยเฮ้ยแรดจะตาย flicker ผมเอาแรดผมเอาแรดเดี๋ยว flicker ตามเลยชึบนี่ไง skill หนึ่ง flicker ได้แรดหนึ่งกลับเลยครับอย่างนี้ต้องกลับแล้วเพราะว่าโอเคเพื่อนได้สวยงามถ้าเพื่อนได้ก็ดีครับ นี้ต้องกลับแล้ว นี่น่าจะทันอยู่เพราะเซฟิตไม่ได้เคลียร์ creep เรา จังหวะหนึ่ง เนี่ยว่าคือพอเรามี buff มังกรเล็กอะเราวิ่งเร็วขึ้นเราสามารถไป gank ได้ไกลขึ้นนิดนึงอะมันก็ยังดีเราได้เล่น offlane ถ้าได้ buff มังกรเล็กมานะก็ใช้ประมาณนี้แหละใช้เป็นประโยชน์ครับอย่าไปใช้เพิ่มเลือดอย่างเดียวนะเขามี buff วิ่งเร็วให้ใช้บ้างนะ <laughs> ประมาณนี้เนาะ ลัดได้นะเนี่ยเราเป็น Ryoma เอามันไม่เอานกละงั้นขอแล้วกัน <laughs> เอาได้เปล่า ฟันหนึ่งทีจึบจึบมือนี่ขี้ติดมันก็จะแรงอย่างนี้แหละถ้าดวงดีๆหน่อยประมาณนี้ไล่เข้าไปได้ สวยงาม ฟันไปครับ ไปก็ต่อเหมือนเดิมครับผมเดิน gank เรื่อยๆการที่เราเดิน gank เลนกลางเนี่ยมันช่วยลดโอกาสในการที่เราจะโดน gank ด้วยนะอย่างนี้เราเคลียร์ creep ไปเลยเพื่อให้ mage เราไปช่วยเลนล่างครับไปช่วยเลนล่าง เลนล่างมีเรื่องแต่ไม่ต้องไปละเลนกลางก็น่าจะมีเรื่องอยู่ เนี่ยผมก็ต้องกลับละ mage เรามันเป็นเซฟิล่ามันเคลียร์ creep ช้าเราช่วยเขาเคลียร์ creep เขาก็ไป gank ล่างเร็วขึ้นเหมือนกัน ไม่เป็นไรนะครับเพียงแต่อย่าไปแย่งต้นเกมก็พอถ้าแย่งอย่างน้อยก็แบบให้มีเหตุผลนะแย่งตอนเขาอยู่อ่ะได้แต่ถ้าเราแย่งคนเดียวตอนเขาไม่อยู่เงี้ยเขาจะจนเขาจะเล่นยากนะครับเราถ้าจะแย่งเขาก็พยายามแบบ ไปเอาตอนที่เขาอยู่ด้วยนะครับเพราะมันได้เงินด้วยกันเนาะถึงแม้มันจะแบ่งกัน รู้สึกว่าคนที่ไม่ได้ลาด creep จะได้น้อยลงเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นดิเซฟิต มันไม่ได้นะ ชึบ เหมือนเดิมครับผมเรื่อยๆ buff มังกรเล็กมาก็เก็บเลยเผื่อไปใช้ได้อีก มันก็เล่นประมาณเนี้ยครับไม่มีอะไรจะสอนมากอะ combo skill อะก็แทง skill 2ให้มัน stun แล้วก็ ulti นะครับแต่ถ้าเขามีรองเท้าลดสถานะกันสถานะเงี้ยบางทีเราแทง stun ไปปุ๊บเรายังไม่ทัน ulti มันก็หลุดแล้วมัน ulti ทันแหละแต่ว่ามัน ulti จะโดนนิดเดียวโดนไม่สุดมันก็หลุดแล้วนะครับถ้าเขามีรองเท้ากันสถานะเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือพยายามอยู่ใกล้ๆไว้ให้เราแทงได้ครบนี่ไงแรดแม่งขึ้นมา gank ผมแล้ว ถ้าเมื่อกี้ผมไม่ไป gank แล้วผมยืนเลนตัวเองเดี๋ยวผมอาจจะโดนแรด gank นะก็ได้นะ อยู่ในนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าศัตรูอาจจะคิดว่าเราไม่อยู่ เนี่ยพอเขาคิดว่าเราไม่อยู่เขาก็จะอยู่ต่อเพราะว่าคิดว่าจะดันป้อมเราแต่จริงๆแล้วเราอยู่อะไรประมาณนี้ทำให้เขาเสียเวลามากขึ้นนะครับถ้าผมรีบออกไปอ่ะมันอาจจะตัดสินใจเลยเอ้ยเรียวม้าอยู่อ่ะไปช่วยเพื่อนดีกว่างั้นก็ไม่เอาละไม่เอาป้อมละอะไรอย่างงี้ ก็เลยอยู่ข้างในก่อนเพื่อจะถ่วงเวลาให้เพื่อนผมมาบวกได้นานขึ้นมันก็จะกลายเป็นบวกแบบ4-5อะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่4-5 4-3เพราะเมื่อกี้เซฟิตอยู่กับเราด้วยนะครับประมาณนี้แต่เซฟิตไปนานละ เนี่ยเห็นไหมมันคือแผนเราสกอร์ไม่ขึ้น เฮ้ยโอ้โห ulti โดนเรานิดนึงไม่เป็นไรลาก่อนเอาแม่ง flicker ออกทันเฮ้ยแต่มันกันไม่ได้หรอกมันเป็นแรดอะ นี่ไง ถ้าแรดจะกันป้อมมันต้อง ulti ถ่าย creep เมื่อกี้เขาเลือก ulti ถ่ายผมมันไม่รู้คิดอะไรอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวยืนมาตรงนี้ก่อนจะได้แทงโดนอะไรตัว โอเค ประมาณนี้ครับตอนนี้มันเกมนำด้วยแหละมันเลยอาจจะแลดูเล่นง่ายแต่เอาจริงๆมันก็เล่นประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากตัวเร็วมะ ท้ายเกมมันทำประโยชน์ไม่ได้เท่ากับกลางเกมกับต้นเกมด้วยผมว่าเดิน gank อะมันดีกว่าผมเคยเอา Ryoma ไปเล่นเลนกลางอะมีอยู่ เลื่อนลงไปดูนิดหน่อยก็น่าจะเจอแล้วมั้งเป็นคลิป Ryoma เล่นเลนกลางนะครับเพราะว่าเลนกลางมัน gank ได้บ่อยกว่าเนาะตัว Ryoma มันเก่ง gank มากกว่าเป็นแบบไอเนี่ยอะไรเงี้ย ฟันป้อมไป ชิมเอาที่ไม่โดนชิบหายละ ที่ไม่โดนแต่แทงโดน ออกเพื่อนลินดิส คิวเลนเล่นลำบากนะตอนนี้ ฟันป้อมไปเลยได้โบเคนก็ฟันป้อมแรงแล้วนะครับ เอ้ยชิบหายละแทงไม่โดนถ้าแทงโดนเมื่อกี้แล้วตายเลย flicker ออกเซฟินมีโดดเปล่าไม่มีโดดสงสัยจะไม่มีโดดสงสัยเพิ่งโดดไปเลยไม่โดดใส่เรายังไงยังไงยังรอดอยู่เดี๋ยว <laughs> ยังรอดอยู่ เคลียร์ creep ก่อนชึบแทงเอาเลือดด้วยประเด็น เอาแรดอยู่ข้างในเฮ้ยผมน่าเอาแรดมากเลยถ้าโดดเข้าไปผมจะเจอดงตีนบ่นั่นไงยังไม่ทันโดดเลย <laughs> คิวเลนไม่อยู่ตรงนี้ ออกก่อนโหดีนะออกทัน แทง creep เอาเลือดก่อนนะครับ เฮ้ยมันกดเกิดละโอเคแทง stun ให้มันอยู่ในป้อมนี่แหละให้มันเกิดไปเพราะยังไงมันก็ไม่รอดหรอกอยู่ในป้อมลึกเกินไปผมมีฟอสเคปด้วย สวย แทงไม่ถึงชุบติดคีไม่ติดแต่ตายพอดีโอเค มันเล่นง่ายเกมเนี้ยแต่มันก็เล่นประมาณเนี้ยอย่างที่บอกเกมนี้มันอาจจะเล่นง่ายไปหน่อยเพราะว่าเกมมันได้เปรียบครับแต่มันเล่นประมาณเนี้ยแหละจริงๆแล้วอ่ะไม่มีอะไรมากครับเดิน gank ยืนเลนเคลียร์ creep เสร็จเดิน gank ไปแทง skill 2เอาคดฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้ด้วยโอเคสวยงาม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่น Ryoma ส่วนเซต item เนี่ยเป็นเซต item ที่แทงตัวแทงกับตัวบางได้นะครับเพราะมีทั้งมูลาและโบเคนเนาะดันป้อมได้ด้วยเพราะมีโบเคนนะครับ แต่บางคนอาจจะชอบโบเคนอันเดียวไม่ออก เขาเรียกว่าอะไรมูลาอาจจะไปออกอย่างอื่นก็แล้วแต่นะครับได้เหมือนกันเนาะโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรละบ๊ายบายครับมีแค่นี้แหละ